สวัสดีค่ะวันนี้เรามา
หยุด
เล่นอะไรไม่รู้ สร้างอะไร คืออะไรไม่รู้แต่มาดูกัน เป็นอย่างนี้ หุ่นเอาไปหุ่นเอาไป เราเล่นให้ดู เราเล่นให้ดู
อืมเปิดดีกว่า
เปิดตรงนี้
เล่น เอ้าถ้าอ๋อ ถ้าเหล็กโดนก็จะมีเสียง อืม
อาตาลา ฝึกสมาธิ
ดูแกะเล่นดีกว่า แกะไม่เล่น แกะเล่น แกะ โอ้ย เล่นผิด เริ่มตรงนี้ ปล่อย เล่นก่อน อ่ะ เลื่อนไปเรื่อย
ช้าง
เดินก็ช่าง กี่รอบนะ อ่าหมา หมาเสร็จแล้ว อ่ะ
ประกอบเสร็จแล้วเล่นกัน
กรอบอะไร ไม่
แก่ ไม่เป็นไรหรอก อ้าวมีตัวอะไรด้วยอ่ะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ อย่าไปสร้างเลย ใครวะ ใครอ่ะมองไม่เห็นเลย โอเคฉัน ขอจะเล่นแค่นี้เราไปหาเล่นใหม่ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ใจเราจะใคร <laughs>